กว่าจะมาเป็น ถยอนม จะเป็นยังไง ไปดู แวบมากันที่โรงงานกันเลยจ้า จุดเริ่มต้นก็คือการรับน้ำยางมาจากชาวสวนยาง ปริมาณคร่าวๆในต่อเดือนก็ใช้ประมาณ 500 ตันนั่นเอง ทั้งหมดก็ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพในรูปแบบต่างๆ แม้กระทั่งค่าคงทนของน้ำยางก็ต้องตรวจสอบ และหลังจากนั้นก็เข้าสู่การผลิต ที่เห็นอยู่นี่ก็คือโมเอาไว้สำหรับจุ่มนั่นเอง ก่อนที่จะผลิตนั้นก็ต้องทำความสะอาดทุกครั้ง นี่ก็ต้องผ่านน้ำ ผ่านน้ำเสร็จก็ต้องเข้ามาขัดในมุมต่างๆ ขัดจนสะอาด และก็อบความร้อน หลังจากนั้นโมทั้งหมดก็ต้องจุ่มน้ำยางพารานะ นี่ก็คือขีดวัดระดับนั่นเอง พอจุ่มเสร็จแล้วก็ยก พอยกเสร็จแล้วก็อบความร้อน อบความร้อนจนได้ที่แล้วก็จุ่ม แล้วก็ยก แล้วก็อบ แล้วก็จุ่ม แล้วก็ยก แล้วก็อบ ก็คือทำแบบนี้จนกว่าจะได้มาตรฐาน พอตรงตามความต้องการก็เข้าสู่การปัดขอบ แล้วก็ใช้แรงดันน้ำนี่แหละทำให้ตัวยางหลุดออกจากโม ซึ่งก็หน้าตาก็จะเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดประมาณนี้เลย หรือฟองเต้าหู้นะ ก็ยังไงอย่างนั้น ถัดมาก็นำทั้งหมดเข้าสู่การปั่นด้วยน้ำสะอาด และจะเห็นได้ว่านี่มันก็ดูเป็นชิ้นมากยิ่งขึ้น และหลังจากนั้นก็เข้าสู่การอบเพื่อทำให้ทั้งหมดนั้นมีความแห้งมากกว่าเดิมนี่ พอแห้งปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นประมาณนี้เลยนะ เสร็จแล้วทั้งหมดก็ถูกดูดเข้าสู่เครื่องทดสอบคุณภาพ ซึ่งจะเห็นได้ว่านี่อันนี้เปิดสโลว์นะ วิ่งหมุนไวมากๆ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีการขัดแล้วก็ปัด ปัดให้เป็นวง ซึ่งหน้าตามันก็จะออกมาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็เข้าสู่การทดสอบคุณภาพของแต่ละอย่าง ซึ่งก็มีการทดสอบความยาว ทดสอบความร้อน หรือแม้แต่กระทั่งทดสอบการจุ่มน้ำ และไปถึงทดสอบการอัดอากาศเข้าไปว่ามันจะใหญ่โตขนาดไหน ซึ่งมันใหญ่จริงๆ นี่ นี่อัดวัดแรงดันเข้าไป อัดไปจนแตกจนทดสอบว่าโอเค อันนี้ใหญ่มากพอแล้วนะ ใหญ่ได้มากเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ นี่ ป้อง นี่เลย ที่นี่มีการผลิตทั้งทางเครื่องจักรและทางพนักงาน ซึ่งอย่างว่าแหละก็ผลิตให้มากกว่า 140 ประเทศทั่วโลก นั่นจึงไม่แปลกใจว่ากำลังการผลิตนั้นต้องการสูงมากๆนั่นเอง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะ แล้วมากันที่ห้องซิลิโคนออยล์ซึ่งไม่ใช่เจลนะ ก็มีการแต่งกลิ่นตามความต้องการ แต่จะกระซิบให้ว่ากลิ่นที่นิยมที่สุดก็เป็นกลิ่นวานิลานะจ๊ะ และหลังจากนั้นทั้งหมดก็เข้าสู่การบรรจุกันเลย ซึ่งนี่ก็คือใช้เครื่องจักรที่ทันสมัย เน้นย้ำอีกทีนี่คือซิลิโคนออยล์ไม่ใช่เจลนะจ๊ะ หยอดกันแบบนี้แหละนี่ แล้วก็เข้าสู่การบรรจุกันเลย ที่เรามาวันนี้ก็เป็นกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งหอมจริงๆนะ <laughs> ถ้าเผื่อใครรู้จักนี่จริงๆกำลังฮิตเลยนี่ จุดเริ่มต้นจากยางพาราสู่สิ่งสำคัญในชีวิตนะ ยังไงก็ขอขอบคุณไมวันที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราเข้าไปดูนั่นเองจ้า สำหรับครั้งหน้าเราจะพาไปดูโรงงานอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตามไว้เลยจ้า